อาจารย์แก่นครับแล้วไอการวางแผนก่อนการถ่ายทำเนี่ยมันคืออะไรครับมันทำยังไง
มัน มันเป็นอะไรที่ยุ่งยากมาก มันเป็นอะไรที่ มหัศจรรย์สมองที่จะต้องเอามาใช้ เพราะว่า การวางแผนก่อนการถ่ายทำเนี่ยมันมีมันมีขั้นตอนมีลำดับที่ค่อนข้างจะเยอะ
ครับ
อย่างอย่างบอสเป็นนักแสดงบอสจะรู้ว่าสมมติว่าบอสได้คิวบ่าย
อืม ครับ
ใช่ไหมอ่า นางเอกได้คิวเช้า
อ่า
เช้าเช้านางเอกบ่ายบอสมาไม่ตรงกันจะวางแผนยังไงให้
อืม
ให้มันได้ตรงกันบ้างสักฉากหนึ่งได้เจอกัน
อ่า
อ่าหรือว่าบอสถ่ายบอสได้มาบ่ายถึงเย็นแต่ว่าพระเอกอีกคนนึงมาบ่ายแล้วอยู่ได้แค่บ่ายๆแล้วก็กลับไม่อยู่ถึงเย็น
ครับ ครับ อ๋อ
แล้วเราจะวางแผนยังไงให้ให้มันได้อยู่ในฉากเดียวกัน
ครับ
คือถ้าถ้าเป็นนักแสดงเก่าๆหรือว่ารุ่นรุ่นแบบรุ่นอายุมากๆแล้วหรือว่ารุ่นวัยพวกเราอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ก็จะเข้าใจการทำงานมันบางทีจะฟิกเป๊ะมันก็เป็นไปไม่ได้
ใช่
เพราะว่าอ่ะฝนตกฟ้าแดดออกแดดแรงเกินไปหรือว่าเสื้อผ้าไม่พร้อมให้ฉันมาเก้าโมงแล้วถ่ายฉันสามทุ่มอะไรเงี้ยเดี๋ยวฉันใส่ชุดนี้แล้วเปลี่ยนให้ฉันใส่ชุดนั้นอะไรอย่างเงี้ยเออ
<laughs> ครับ แหมจากจะได้บุญก็เดี๋ยวจะกลายเป็นบาปกันไปเปล่าๆอ่า
เออเขาก็เลยกลายเป็นบาปไปก็จะหงุดหงิดกันไปเพราะว่า ความที่เราเนี่ยต้องเจียมตนเราเราเชิญแต่ละท่านมาเนี่ยเราก็ไม่มีปัจจัยให้เขามากมายหรือแทบจะไม่มีเลยเป็นค่ารถค่าลาหรือช่วยเหลือบางอย่างเพราะฉะนั้นเราจึงต้องวางแผนทุกอย่างเพื่อให้การทำงานวันนั้นเนี่ยราบรื่นและอย่างน้อยบอสมาบอสก็จะประทับใจ
ครับ อ่า
แต่บอสรู้ไหมว่าหลังสี่ทุ่มไปถึงหกทุ่มเนี่ยพี่ต้องจ่ายอีกครึ่งหนึ่งของค่าใช้จ่ายใช่เป็นเอ็กซ์ตร้า
หลายๆฝ่ายใช่ไหมครับไม่ใช่ไม่ใช่เฉพาะนักแสดงคนเดียวนะ
ใช่ทีนี้เราก็ต้องมา ทำยังไงให้มันจบสี่ทุ่มวะ
อือหือ
คือต้องอัดสามสิบฉากให้เสร็จแล้วแล้วยิ่งถ้าเป็นบทที่อย่างบอสเล่นบันทึกลูกชายเห็นว่าบทมันยากๆหลายๆซีนใช่ไหมบทที่ต้องเล่นอารมณ์
ยากซีนยากๆครับ
บทเสี้ยนยาหรือว่าจะเป็น
อืม
บทที่จะต้องแบบมี feeling มีดราม่ามี inner ลึกๆกับพ่อกับแม่หรือกับครูอย่างเงี้ยมันต้องให้เวลานักแสดง
อืม
แต่ว่าพี่ไม่ให้เวลานักแสดง เพราะเดี๋ยวพี่จ่ายตังค์เยอะเข้าใจไหมแล้วแล้วแกก็ให้ฉันแค่วันเดียวอะไรอย่างงี้สมมติสมมติอ่า
<laughs> โอเค ครับ แต่แต่ทั้งทั้งนี้ทั้งนั้นเลยเลยคือการในการถ่ายทำมันก็ไม่ได้มันมันไม่ได้ง่ายแล้วมันก็ไม่ได้เป็นไปตามแผนตลอดถูกไหม
เรา โอ้โหยากมากสมมติว่าได้สามสิบบอสต้องมาวันเดียวแล้วเล่นแค่สามแล้วเล่นตั้งสามสิบฉากอ่ะฝนตก
ครับ อืม
ลงมาฝนตกทำยังไงหรือคนที่เล่นเป็นพ่อเป็นแม่ยังไม่มามาเลทอีกจะทำยังไง
อืม
ก็ต้องมาดู breakdown แล้วเอาอะไรขึ้นมาถ่ายได้ก่อน
อืม ครับ
หมายความว่าแผนการถ่ายทำของเราเนี่ยเราจะมีเป็นแผนถ่ายทำอยู่เอาอันไหนขึ้นมาถ่ายได้ก่อนเพื่อเพื่อไม่ให้เสียเวลาแม้แต่วินาทีเดียว
อืม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม รวมถึงน้องๆ หนูๆ เด็กดีวีสตาร์ทั้งหลาย พบกันอีกเช่นเคยกับรายการกล้าดี Variety รายการที่สนับสนุนคนทำดี เชิดชูคนมีศีลธรรม กับวันนี้เรื่องการวางแผนต่อจากครั้งที่แล้วค่ะ ที่ทางรายการได้ค้างความรู้ และเคล็ดลับของเรื่องนี้เอาไว้ เนื่องจากเรื่องการวางแผนเป็นเรื่องที่สำคัญต่อระบบการทำงาน ในวงการผลิตรายการโทรทัศน์มาก งานจะดีผลงานจะสำเร็จได้ก็อยู่ที่การวางแผนนี่แหละค่ะ ว่าจะแน่นปึก ละเอียดถี่ถ้วนมากพอไหม ซึ่งในขั้นตอนนี้อาจจะยุ่งวุ่นวายไปสักหน่อย แต่รับรองค่ะ ว่าปลายทางหลังความวุ่นวายนั้นจะสะดวกสบาย สุขเกษมเปรมปรี happy กันทุกฝ่ายแน่นอน อ้าว จะช้ากันอยู่ใยไปพบกับรายการกล้าดี Variety ตอน การวางแผนตอนที่ สอง กันต่อเลยค่ะ
คือคุณสมบัติของคนที่จะทำงานตรงนี้ได้อาจารย์แก่นว่ามันต้องมีอะไรบ้างอะครับ
คนที่จะมา จริงๆการวางแผนการถ่ายทำเนี่ยมันต้องทำงานเป็นทีมผู้กำกับ ฉากเสื้อผ้าหน้าผมคนประสานงานนักแสดงต้องต้องมานั่งคุยกันแล้วแล้วแล้วก็ค่อยไปตกผลึกนั้นความคิดนั้นหรือว่าสิ่งที่เราได้ปัจจัยปัญหาสิ่งที่จะเกิดและสิ่งที่จะไม่เกิดหรืออะไรก็ตามแต่ถึงจะมาเป็นอันนี้เพราะคนที่จะไปนั่งทำตัวนี้ให้เกิดขึ้นเนี่ย
อืม อือฮึ ครับ อ๋อ
ต้อง เข้าใจบทอ่านบทอย่างแตกฉานและแล้วแล้วแล้วมีความจำเป็นเลิศแล้วก็สามารถโยงใยต่างๆได้อย่างมหัศจรรย์
อย่างมหัศจรรย์ด้วย
ใช่ต้องใช้คำว่ามหัศจรรย์ Amazing คือ
ครับ
จะต้องจำให้ได้หรือไม่ก็ต้องมีกลางกลางเยอะมากสถานที่ สมมติว่าเราไปอยุธยา
ครับ
มีวัดมีนี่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 
อืม
วัดถ่ายได้เออยังยังมีเรื่องเรื่องการเข้าไปถ่ายได้เวลาไหนและไม่เวลาไหนอีกนะที่ต้องมาคำนึงเช่น
อือหื อ
วัดให้ถ่ายได้แค่บ่ายถึงห้าโมงเย็นหลังจากนั้นพระท่านจะทำวัดเย็น
ครับ
แล้วก็โอ้ยฉากตั้งสิบฉากบ่ายโมงถึงห้าโมงเย็นมันแค่สี่ห้าชั่วโมงอ่ะโอ๊ยมันจะไม่ทันอะไรเงี้ยทำไงดีอะไรเงี้ยก็ต้องวางแผนอ่ะไปอยุธยาอย่างงี้คนนี้ก็จะต้องโยงใยได้ว่าเออถ้าไปวัดแล้วถ่ายได้แค่นี้จะจะบิดถ้ามันไม่ทันจะบิดมากำแพงวัดได้ไหมไม่เข้าไปถ่ายในโบสถ์
อืม อืม
อ่าคือคือต้องสามารถบู
พลิกแพลงอันนี้เป็นการพลิกแพลงแล้ว
ใช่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 พลิกแพลงบูรณาการหลายๆอย่างอ่ะเสร็จแล้วพอได้สถานที่ใหญ่ๆคนนี้ก็ต้องมาคิดต่อว่า ดารามาบอสมาได้แปดโมงแต่ต้องมาถ่ายคู่กันกับอ่าอีกคนหนึ่งซึ่งตอนเก้าโมงแต่คนนี้มาได้สิบโมงแต่สิบโมงบอสจะต้องกลับทำยังไงให้สองคนได้มาเจอกันสักหน่อยนึง
อืม อืม
เอ๊ะถ้าไม่ได้จริงๆทำไงถ่ายเจาะดูทุเรศไปแต่ก็ต้องทำ
อืม
ก็อย่างถ่ายเจาะคุณผู้ชมจะเอามาแฉถือว่าเออสมมติว่าบอสต้องถ่ายคู่กับพี่แล้วพี่ไม่ว่างก็ฉันไม่ไปไม่อยากเจอหน้าอีบอสอะไรอย่างเงี้ยสมมตินะ
แต่ว่าแชร์ ครับ อ่าอ่า
ก็จะถ่ายบอสคนเดียวบอสก็จะพูดคนเดียวเหมือนเหมือนเหมือน
เหมือนเหมือนแต่เหมือนแต่เหมือนเราพูดคุยกันอยู่นะ
อ่าเสร็จแล้วบอสก็กลับฉันก็แบบมันกลับหรือยังอีบอสอะไรอย่างเงี้ยสมมตินะ
อ่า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 
อ๋อบอสกลับแล้วโอเคฉันจะไปถ่ายก็พี่ก็ถ่ายแต่พี่คนเดียวแล้วก็ไปตัดสลับไปสลับมา
พอตัดออกมาเสร็จปุ๊บมันจะเหมือนเราสองคนกำลังพูดคุยกันอยู่เลยค่รับผม
คุยกันใช ดูสนิทสนมดูรักกันอะไรอย่างเงี้ยสมมติสมมติอ่ะ
อ่า
แต่แต่พี่ไม่ชอบงานแบบนี้มันไม่มีร่วมเฟรมคำว่าร่วมเฟรมคือมันควรจะมีสักคัดหนึ่งคือสักสักภาพหนึ่งที่เห็นนักแสดงได้อยู่คู่กันได้โต้ตอบกันจริงๆแล้วแล้วเอาจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ อืม อืมอืมอืม
ความที่เราเราสอน acting เรากำกับ เราก็ยังรู้สึกว่าการได้โต้ตอบหรือว่าได้เล่นอารมณ์กับกับตัวละครหรือใครสักคนจริงๆอ่ะมันมันได้พลังของความรู้สึกมากกว่าจริงนะ
จริงจริงจริง
แม้ว่าบอสจะมืออาชีพยังไงอันนี้ไม่ได้ว่ากันนะ
ใช่ใช่
มันก็มันก็ไม่ได้ feel อ่ะคือมันไม่ได้ inner ข้างในเต็มที่เพราะเราไม่รู้ว่าเขาจะส่งมามากมาน้อยหรือขนาดไหน่
ใช่ ใช
อันนี้จะบอกว่าเราเราจึงต้องแบบทำยังไงก็ได้ให้นักแสดงต้องมาเจอกันถ้าในฉากนั้นมันต้องเจอกัน
อ
มันก็ต้องวางแผนไอ้คนที่จะทำตารางเนี่ยก็ต้องโยงใยหรือจะต้องแบบ
ืม คือต้องมีระบบการจัดการในหัวสมองที่ดีมากๆอ่ะ
ใช่สุดยอดมันคือสุดยอดของการแบบจัดระบบลิ้นชัก
ใช่
ให้ให้เป็นระบบระเบียบแล้วแล้วก็ยังต้องมีแผนสำรองอีกว่าถ้าถ่ายไปแล้วสามสิบฉากไม่ทัน
ครับ
ทำยังไง
อืม
จะย้ายไปพรุ่งนี้ได้ไหมไม่ได้เพราะบอสให้คิวเดียว
อืม
จะยังไงเอาฉากไหนออกแล้วยังจะต้องมีการมาปรึกษากัน อาจารย์ดูแล้วมันถ่ายไม่ทันแน่นอน
ครับ
เราตัดฉากไหนออกได้บ้างที่ไม่กระทบกับเส้นเรื่องหลัก
เนื้อเรื่องอืม
เราก็ต้องมาทำการตัด
อืม
ยอมตัดฉากเพื่อจะเอาบอสให้มาอยู่ในหนังของเราอะไรอย่างนี้
อืม
นี่มันคืออย่างนี้ที่บอกว่าคุณผู้ชมได้ดูละครแล้วมีนักแสดงมาเล่นให้เนี่ยต้องบอกว่าสุดยอดแต่ละท่านที่มาเพราะว่า
อืม
เขาใช้เวลาที่ควรจะเอาเวลาสิบชั่วโมงมาอยู่กับเราไปเป็นเงินได้หลายๆหมื่นหลายๆแสนแต่แต่เอาเอาเอาความสามารถเอางานอาชีพของตนเองอย่างเงี้ย
ครับ
มามาสร้างคุณธรรมกับเรามาสร้างความดีแล้วก็เพื่อเปลี่ยนแปลงและฟื้นฟูศีลธรรมให้กับเด็กเนี่ย
อืม
ต้องบอกว่านักแสดงทุกคนสุดยอดมากที่สละเวลามาเพราะที่แน่ๆมาคงไม่ได้หลักหมื่นหลักแสนหรือหลักพันแน่นอนเพราะทุกคนมาด้วยหัวใจแล้วแล้วแล้วยอมทิ้งเงินมหาศาลที่เขาควรจะได้ในการทำงานกับเราวันนั้นดังนั้นเราจึงต้องวางแผนให้เขารู้สึกดีแล้วก็คล่องมากในการทำงานกับเรา
อื มครับ
ทำไมล่ะพ่อ วันนี้ไม่มีความผิดนะพูดดังๆวันนี้ไม่มีความผิด
เดี๋ยวถ้าเย็นนะเดี๋ยววิ่ง แบบเดี๋ยวถ้ามัน
นั่งนู่นเลยใช่ไหมอ้าวได้เดินเข้ามา
ออดมานี่สิลูกตรงนู้นเลยหรือเปล่าเนี่ย
ใช่
ชื่อจิ๊บป่ะ
ออดมานี่สิลูก
อ่านี่เป็นพลอย
สามสอง เอาไปฝากคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านนะจ๊ะ ค่ะ
นั่นแหละเออตรงนี้แหละตรงนี้แหละเอาไป
แม่กินได้ยังจ๊ะ แล้วก็
อ่าบัวส่งบัวส่งห้าสี่สามสอง
ต้องเข้าใจบทอ่านบทอย่างแตกฉานและมีความจำเป็นเลิศแล้วก็สามารถโยงใยต่างๆได้อย่างมหัศจรรย์
สุดยอดมากเลยนะครับสำหรับอาจารย์แก่นทีนี้เอานิดนึงดีกว่านะครับอาจารย์แก่นทำละครฟื้นฟูมาเนี่ยเป็นสิบสิบเรื่องเลย
อืม อืม
มีเรื่องไหนอ่ะที่มันรู้สึกว่ามันมีเหตุการณ์ที่แบบโอ้โหมันอยู่มันอยู่ในใจมันจำมันจำแบบไม่อยากจะลืมเลยครับ
ที่มันเปลี่ยนไปกับแผนใช่ไหม
อ่ะใช่ใช่
อ่าละครฟื้นฟูศีลธรรมโลกในหมวดหมู่ห้าห้องชีวิตในระบินิสัยตอนวุ่นนักรักสะอาด
อืม
คือมันเป็นตอนที่เราจะให้ตัวละครหลักๆเนี่ยเข้าไปสู่ชุมชนคือเอาความรู้หรือสิ่งที่ได้หรือธรรมะที่มีในตัวเราเนี่ยไปกระจายสู่ชุมชนแต่วิธีกระจายสู่ชุมชนของเราก็คือให้ให้ไปเดินห้างสรรพสินค้าเพราะว่ามันเป็นวิถีชีวิตของคนปัจจุบันและยังไงเราก็ต้องไปห้างเราจะเราจะไปธนาคารเราก็ไปห้างเราจะไปติดต่อมือถืออะไรเราก็ไปห้างทั้งนั้น
อ่า อะไรก็เข้าห้างอ่า
อ่าเพราะฉะนั้นแต่ว่าเราจะปฏิบัติตนยังไงกับที่เป็นสถานที่ส่วนรวมเราเราจึงให้นักแสดงหลักเราเนี่ยไปไปในห้างสรรพสินค้าแล้ว ที่จำได้แล้วมันก็รู้สึกแบบ คือพี่วันนั้นอ่ะพี่จะต้องถ่ายห้าง แล้วก็พี่จะต้องไปถ่ายสะพานพระรามแปด
ครับ
สะพานพระรามแปดแล้วพี่ก็ต้องถ่ายร้านฉากร้านอาหารแล้วพี่ก็ต้องถ่ายฉากลานจอดรถ
อ่าฮะ ครับ
ที่ที่เด็กมันต่อยกันตีกันแล้วก็วิ่งอยู่ในลานจอดรถแล้วในในห้างเนี่ยเอาว่าหมวดห้างข้อที่หนึ่งเนี่ยมันก็จะมีร้านรวงย่อยๆที่จะต้องไปถ่ายก็คือมีห้องน้ำมีร้านขายรองเท้ามีร้านขายเสื้อมีร้านกาแฟ
อืม
ที่ที่มันจะเกิดเหตุการณ์มากมาย
ครับ
ปรากฏว่าเราก็ไปถ่ายห้างก่อนแล้วเราก็ถ่ายยาวมาเรานัดสะพานพระรามแปดซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่ของกรมกรมอะไรพี่จำไม่ได้นะ
ที่เขามาช่วยดูแลใช่ไหมครับอ่าครับ
ใช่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  นัดเขาไว้สี่โมงเย็น
อ่าฮะ
หกโมงแล้วพี่ก็ยังไม่ได้ออกจากห้าง
จ้า
เพราะเห็นไหมว่าในฉากห้างมันจะมีย่อยๆของมันเยอะมากอ่ะ
อ่าใช่ครับใช่ครับ
เขาก็แบบโอ๊ยเอายังไงดีแล้วแล้วพี่ก็นัดร้านอาหารที่อยู่ใกล้ๆกับกับสะพานพระรามแปดนั้นด้วยเพื่อที่จะเตรียมถ่ายต่อจากนั้นด้วยซึ่งก็ต้องถ่ายประมาณสี่ห้าโมงเย็นเหมือนกันแต่หกโมงแล้วก็ยังอยู่ที่ห้างนั้น
ครับ อืม
ทุ่มหนึ่งก็ยังไม่ได้ออกมา
อื ม
แล้วพี่อยากได้ภาพสะพานพระรามแปดคือเด็กตอนจบเนี่ยเด็กคุยกัน ตอนโพเพคือเวลาเวลาที่เราถ่ายกล้องโพฟ้าฟ้าโพเพเนี่ย
ครับ
เราจะได้ฟ้าเป็นสีฟ้าสีฟ้าเป็นบูแบบสวยๆแล้ว
อืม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 
ไฟสะพานก็จะค่อยๆติดตึบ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 เต็มสะพานเพราะมันเป็นนัยยะไงว่าเส้นทางชีวิตเราจะต้องเดินข้ามสะพานไปให้ได้หรือเราเราก็มีสัญญาของเรื่องราว
อืม ครับ อ่ามันก็อืม
ภาพสวยมาก
ใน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 ความคิดของอาจารย์แก่นนะครับ
ภาพสวยมาก
ภาพคิดไว้ไง
สองทุ่มกูก็ยังไม่ได้ออกจากห้างเข้าใจไหมเสร็จ สามทุ่มห้างก็จะปิดแล้วก็ยังไม่เสร็จไงก็แบบทางนั้นก็โทรมาบีคุณจะมาไหมเปล่าเนี่ยผมมารอเลยตายแล้ว
อ่า ครับ เริ่มเริ่มเริ่มมีอารมณ์แล้วเริ่มมีอารมณ์แล้ว
เริ่ม จะไม่ใช่แล้วเราก็เริ่มรวนไงเฮ้ยเอาแนนเรียกเรียกไอ้แนนมาดู breakdown สิอันไหนตัดได้อันไหนอันไหนไม่เอาขีดทิ้งเลย
อ่า เออ
จำเป็นไหมคราวนี้คนวางแผนในนี้ก็ต้องไปเทียบกับบทอาจารย์อันนี้ตัดได้เลยไม่เป็นไรไม่มีก็ไม่เป็นไรเอาตัดทิ้งอะไรอย่างเงี้ย
เออ อือหือ
เราต้องประมวลทุกอย่างเสร็จแล้ว ส่งใครก็ได้ไป ไป
ไปก่อนไปก่อนไปรับหน้าก่อนไปรับหน้าก่อน
อ่าไปไปซื้อขนมไปซูฮกไปอะไรก็ว่ากันไปเสร็จ
อ่า อ่า
เราได้ถ่ายสะพานพระรามแปดตอนห้าทุ่ม ไฟปิดแล้วอ่ะ
อ้าว
คือไฟสะพานอะมันดับแล้วเพราะเขาดับสี่ทุ่ม
ภาพมันก็จะไม่เป็นอย่างที่เราคิดไว้แล้ว
ก็เลยได้สะพานไม่มีไฟ
เอ๊ะแต่ก็ต้องจำเป็นต้อง
<laughs> คือ ก็ต้องไปถ่ายก็ต้องไปก็ต้องเอาเพราะว่าดาราให้คิววันเดียว
อืม
วันนั้น แล้วก็มาถ่ายพรุ่งนี้ก็ไม่ได้เพราะต้องทำหนังสือยื่นเข้ามาใหม่เพราะมันเป็นสถานที่ราชการที่เราจะต้องไปถ่ายใต้สะพานนั้นอะไรเงี้ย
อืม ครับ
ก็เลยอืมก็เป็นว่าเส้นทางที่เราจะข้ามไปมันอาจจะมืดมิดแต่ใจเราต้องสว่างไว้
นี่อ่ะนี่ไงคมตรงนี้แหละ
แก้บทแก้บทหน้างานแก้บทหน้างาน
ครับผม
อะไรอย่างนั้นนี่มันก็เลยเป็นที่บอกว่ามันมันผิดมันไม่ไม่อยากใช้คำว่าผิดพลาดมันต้องบอกว่า
นะครับโอ้โห
บางอย่างเราไม่อาจคาดการได้ถึงว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างใน
ครับ
ในในการถ่ายทำ
ครับ
ซึ่งต้องเรียนคุณผู้ชมว่าเวลาเราทำงานเนี่ยบางทีนะเออคนที่ทำงานกองถ่ายมีเมียก็เลิกกับเมียมีผัวก็เลิกกับผัวเพราะว่านัดเมียว่าจะพาไปกินข้าวสองทุ่ม
อ่า
กองถ่ายมันเลิกหกทุ่มมันก็ไปไม่ได้ก็เริ่มหงุดหงิดเพราะฉะนั้นจะเรียนว่าต้องเข้าใจว่าถ้าถ้ามีญาติญาติพี่น้องทำงานกองถ่ายอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบล็อกเวลาได้ยาก
ใช่ เข้าใจเขาเถอะเนอะให้เข้าใจเขาเถอะจริง
อืมมันหนักมากแล้วเนี่ยเราก็เหยียบจนสุดๆเพื่อที่จะไปเอาไฟสะพานพระรามแปดก็ไม่ทัน
ๆครับ
แต่ก็ต้องถ่ายเพราะว่าถ้านัดถ้านัดทุกคนมาเพื่อถ่ายฉากนี้ใหม่ตอนสี่หรือห้าโมงเย็นในวันพรุ่งนี้ คือค่าใช้จ่ายอีกประมาณแสนกว่าบาทที่ต้องลงทุนไป แล้วก็ต้องถามคิวอีกว่าอ่ะบอสได้ไหมถ้าพี่จะขอมาพรุ่งนี้อีกฉากหนึ่ง
อืม
ที่แน่ๆมันก็ยากอยู่แล้วเพราะว่าทุกคนมีงานแน่นกันหมดอะไรเงี้ยที่บอกว่า
ใช่
ก็ต้องเอาอย่างนั้น
โอ้โห
ไปแก้ที่บทเอาอะไรอย่างนี้
อือฮึ โอ้โห
อืมอันอันนี้เป็นอะไรที่แบบ
ครับ
รู้สึกว่า แต่ก็พี่ก็ไม่พยายามแบบมามาซ้ำเติมตัวเองว่าเราทำงานพลาดหรืออะไรเราก็จะให้ให้ให้อภัยตัวเอง
ครับ อืม
เฮ้ยเราทำดีที่สุดแล้วเพราะว่า ตรงนี้เราก็ไม่สามารถจะไปตรงนั้นได้ทันแม้ว่าเราอยากจะได้อย่างนั้นแต่เอาล่ะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น คือพลังการทำงานที่ทุกคนช่วยกันหมด
อือฮึ
แล้วแล้วมันออกมามันอาจจะไม่ได้อย่างจินตนาการนี่คือความจริงเราก็ต้องยอมรับนี่คือความจริงก็ก็แค่จบจะได้ไม่ต้องไปเครียดกับมันแล้วก็ไปพัฒนาตัวอื่นงานอื่นๆให้ให้ดีขึ้นโดยเอาบทเรียนของเก่าๆมาทบทวนกันอีกรอบหนึ่งอะไรเงี้ย
อื
อืม
มครับผม
กระเป๋าบาลองเซียก้าปอมปอมของฉันแก มันเลิศโทรจิกอะไรกันนะกันหนาฮะเป็นไก่หรือยังไงโทรจิกอยู่ได้
เช็ดอ่างแล้วนะคะพี่ ไม่ให้มีเศษน้ำกระเด็นกระดอนหล่นบนพื้นเลยค่ะ
พี่จะยอมตกงานเลยเหรอคะ
เพื่อนดังแสงดาวสวัย คอยดับความมืดมิดในใจ ให้กันและกันอยากขอบคุณ ที่ไม่ทอดทิ้งกันและอภัยให้กันตลอด
โอ้โห ยังว่านะคะ งานละเอียดพิถีพิถันเป็นธรรมดาที่จะต้องมีปัญหาเกิดขึ้น แต่ไม่เป็นไรนะคะเพราะละครฟื้นฟูศีลธรรมโลกตอนวุ่นนักรักสะอาด ถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่คลองใจคุณผู้ชมหลายๆคน เนื้อหาละครดี ภาพสวยราบรื่น จนดูไม่รู้เลยนะเนี่ย ว่าแอบเกิดปัญหากับเขาเหมือนกัน เอาละค่ะ เรามาสรุปคุณสมบัติของนักวางแผนกันหน่อยดีกว่า หนึ่ง ต้องเข้าใจงาน production เพื่อที่จะได้รู้ถึงตำแหน่งหน้าที่ที่สำคัญต่างๆในกองถ่าย เนื่องจากจะต้องทำงานกับคนหลายๆคน สอง เข้าใจบทอย่างแตกฉาน เพื่อเวลาถ่ายทำจะได้รู้ว่าตอนนี้ถ่ายอะไร ฉากอะไร ใครแสดงโดยอัตโนมัติ สาม มีสมาธิและสติตลอดเวลา เนื่องจากปัญหาเกิดขึ้นมากมาย การมีสติสมาธิจึงเป็นตัวช่วยในการแก้ปัญหาต่างๆได้ดี สี่ มีสมองในการจัดสรร เชื่อมโยงเรื่องราวต่างๆเป็นเลิศ ห้า ความจำดี จดจำสิ่งต่างๆ รวมถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในกองถ่ายได้ สุดท้าย หก มีมนุษยสัมพันธ์เป็นเลิศ เนื่องจากจะต้องพูดคุยกับทั้งดารา และเพื่อนร่วมงาน การรู้จักพูดรู้จักคุย จึงทำให้งานง่ายขึ้นค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับน้องๆและคุณผู้ชมครับโอ้โหการถ่ายทอดประสบการณ์ผ่านการทำงานอย่างของจริงนะครับอย่างดุเดือดเลยของอาจารย์แก่นในวันนี้นะครับก็เรียกได้ว่าประสบการณ์หนาแน่นมากข้อมูลแน่นปึกเลยทีเดียวนะครับก็สำหรับใครนะครับที่มีความใฝ่ฝันอยากจะเข้ามาทำงานในด้าน production ที วีนะครับอยากจะเดินทางสายนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเป็นอีกหนึ่งเทปอีกหนึ่งตอนที่จะให้ข้อมูลสาระความรู้กับน้องๆได้นะครับยังไงวันนี้
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวหมดแล้วเหรอ
ฮะ
หมดแล้วฉันยังมีเรื่องเล่าเยอะมากเลยนะเกี่ยวกับการวางแผนเนี่ย
จริงเหรออาจารย์โอ้โห โอ้โห
โอเคเอาแค่นี้ก่อนเพราะเดี๋ยวคนจะไม่เพราะเดี๋ยวคนฟังเยอะจะไม่กล้ามาทำงานไม่เขาจะไม่กล้ามาทำงาน
แน่น ใช่ น้องๆบัดนี้เริ่มกลัวแล้วมั้งเนี่ยเฮ้ยทำไมงานอะไรทำไมมันดูหนักอย่างนี้
หงายหลังไปแล้ว สติสติต้องต้องประคับประคองตัวเองด้วยสติแล้วก็ทำงานให้มีความสุขพี่มีความสุขกับงานนะทุกชิ้นแม้ว่าอย่างอย่างงานที่จะต้องคิดทบทวนแก้แล้วแก้อีกพี่ก็มีความสุขนะมันมีความสุขอ่ะมัน
นะครับ อืม อืม ครับ
เราเรารู้สึกว่าเราเราอยากทำเพราะทุกครั้งที่เราจะหยิบเอกสารงานเรามาแก้เราก็ยังมีความสุขที่บอกว่าจริงๆแล้วอยากจะบอกทุกคนว่าไม่ว่าจะเจองานอะไรหรือจะเจอปัญหาหรือไม่มีปัญหาหรือจะอุปสรรคยังไงขอให้มีความสุข
อืม ครับ
แล้วแล้วเราจะรู้สึกว่าทุกวันไม่ต้องหาวันหยุดเพราะวันหยุดของเราคือวันทำงานแล้วเราก็ทำงานอย่างเป็นวันหยุดแล้วเราก็เลยมีความสุข
อืม อื
ในทุกวัน
ม
ไม่ว่าจะเจองานอะไรหรือจะเจอปัญหาหรือไม่มีปัญหาหรือจะอุปสรรคยังไงขอให้มีความสุข
ครับ
แล้วแล้วเราจะรู้สึกว่าทุกวันไม่ต้องหาวันหยุดเพราะวันหยุดของเราคือวันทำงานแล้วเราก็เลยมีความสุขในทุกวันอืม
อืม อื ม เป็นยังไงล่ะครับน้องๆได้ข้อคิดดีๆไปด้วยนะครับก่อนจะจากกันไปครับอาจารย์แก่นมีอยู่อย่างหนึ่งครับอันนี้
นั่นก็คือ
นี่คือเสื้ออะไรครับอาจารย์แก่น
ที่จะมอบ จะมอบให้พี่
ไม่ใช่จะเอามาถาม
ว้ายตายแล้วนึกว่าจะมามอบให้
<laughs> ว่านี่คือคืออะไรครับผม
อ๋อ เสื้ออโหสิครับนี่คือเสื้ออโหสิที่เราทีมงานละครฟื้นฟูศีลธรรมโลกทีมงานละครฟื้นฟูศีลธรรมโลก
ครับ อ่า ครับ
ทำขึ้นมาเป็นเป็นที่ระลึกเนื่องเนื่องในโอกาสที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะทำ
รู้สึกว่าอยากจะทำ
<laughs> ใช่
แค่ แค่นั้นเลยเหรอ
ทำแค่สองร้อยตัวนะที่แน่ๆคือทำแค่สองร้อยตัวเพราะว่าเอ่อ เสื้อเสื้อตัวนี้เนี่ยเอ่อไม่ใช่แค่จะเป็นให้ทีมงานใส่หรือว่าเป็นที่ระลึกให้กับน้องๆพี่ๆนักแสดงที่มาร่วมงานกับเรานะครับเรายังเป็นเสื้อไว้เตือนสติกันว่าอโหสิ
ครับ อืม
คือเราอยากให้คำนี้รู้สึกว่าอยู่ในใจทุกคนไม่ว่าจะเจออะไรที่หนักหนาสาหัสหรือใครมาทำให้เรารู้สึกไม่ดีไม่ชอบเนี่ยแค่อโหสิทุกคนก็จะรักกันได้
อืม
หรือหรืออย่างเวลาเราใส่เสื้อตัวนี้แล้วเราไปไปตามที่ต่างๆเช่นแบบเอ่อ ที่ที่เราไม่คุ้นเคยหรือใครที่แบบอาจจะรู้สึกว่าเราเป็นศัตรูกับเราพอเขาอ่านอโหสิมันก็เออให้อภัยกัน
ครับ อืม
หรือว่าเวลาที่เราจะเข้าแบบไปป่าช้าหรือไปที่ไหนที่มีสัมภเวสีน่ากลัวใช่ไหมพอเขาจะมาทำร้ายมาหลอกหลอนเราเขาก็เห็นคำว่าอโหสิ
ครับ นะ เขาก็เอาโหสิให้เรา
ก็ไม่กล้าอ่าเขาก็ไม่กล้ามาหลอกเราอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเสื้อตัวนี้นอกจากจะเป็นคำว่าอโหสิเนี่ยคือน้องที่ทำเสื้อเย็บให้เนี่ยคือคือออกแบบใช่ไหมพี่ออกแบบพี่เขียนเองอะไรเงี้ยน้องที่ทำเนี่ยเขาเป็นโรคไตเขาป่วยเป็นโรคไตอยู่ที่เชียงรายเสร็จแล้วเขาก็มีความสามารถในการสกรีนเสื้อ
เออ ครับ อื ม ครับ
อยู่แล้วก็เลยบอกโอเคเอาอย่างนี้เดี๋ยวพี่ช่วยกันก็คือ พี่สั่งเสื้อน้องทำแต่พี่ออกแบบแล้วน้องทำให้พี่แล้วเงินที่ได้จากการเอาไปขายพี่ก็ให้น้องด้วยส่วนหนึ่ง
อืม โอ้ยแล้วถ้าอย่างนี้เกิดถ้าเกิดว่าทำมากกว่าสองร้อยตัวได้ไหมถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่หรือว่าน้องๆอย่างเงี้ยอยากจะแบบเอ้ยเห็นเสื้อแบบนี้ชอบเห็นการออกแบบอะไรแล้วชอบแล้วอยากร่วมทำบุญด้วยได้ไหมครับ
อ๋อ ก็ได้ก็ก็สามารถร่วมทำบุญได้ครับผมเพราะว่าเพราะว่านี่คือเสื้อเราอยากให้อ่านอกจากจุดประสงค์หลักคือเตือนสติตัวเราเองและคนที่มองเข้ามา
ครับ
มันก็ได้ทำบุญกับน้องที่ป่วยเป็นโรคไตที่อยู่เชียงรายซึ่งเขาเป็นคนทำเสื้อเขาเขาสั่งเย็บเลือกผ้าเองแล้วไม่ใช่แค่น้องได้มีรายได้ก็คือป้าป้าใหญ่ๆที่ทอผ้าขาวม้าก็
อืม ก็มีรายได้กันไปด้วย
ใช่เพราะว่าพี่เลือกเอาผ้าขาวม้าที่เราทอกันตามบ้านเราเอามาเย็บใส่เข้าไปก็ดีกว่า
อืม
ป้ามัดวางกองไว้ไม่มีคนซื้อเพราะคนพอจะใช้ผ้าขาวม้าก็รู้สึกว่าเชย
ครับ อือฮึ
ก็เลยรู้สึกว่าเออสั่งป้ามาเลยผ้าขาวม้าสักประมาณร้อยสองร้อยผืนเอามาเย็บเป็นสันแขนกับกับสันเสื้ออะไรอย่างเงี้ย
อืม นี่คือไอเดียของอาจารย์แก่นเองเลย
ใช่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 ครับก็เลยก็เลยให้ให้เป็นแนวสไตล์ของเราแล้วก็ให้เป็นสีสันของละครฟื้นฟูว่าเราเป็นบุคคลผู้มีสีสันแต่ก็สงบ
อืม อ
ด้วยสีขาวอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วเราไปออกกองเกิดแบบมีปัญหาการ
ืมอ่ามัน ครับ
เออดาราเริ่มจะเบี่ยง
อ่าเริ่มจะมี
พี่เออเริ่มจะเบี่ยงพี่ครับโอ้โหสิ
โอ้โหสี
อะไรอย่างเงี้ยไฟก้ล้องอย่าทะเลาะกันโอ้โหสิอะไรอย่างเงี้ยอย่าโกรธผมเลยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นก็
ครับโอ ครับอโหสิให้กันนะครับ ครับโอเค โอเค
คือน้องคนนี้เขาเป็นผู้หญิงพอพอไปตรวจว่าเป็นโรคไตสามีก็ทิ้งเลยก็เลยอยู่คนเดียว
เอ้า เหรอครับ
ใช่ใช้ชีวิตอยู่คนเดียว
โอ้
พอเขารู้สึกเสียใจผิดหวังมากเขาเลยไปนั่งสมาธิไปนั่งธรรมะคำที่ผุดขึ้นมาในหัวเขาคือคำว่าอโหสิ
อืม
แล้วเขาถึงจะมีความสุข
ครับ
พี่ก็เลยเอองั้นพี่พิมพ์เสื้ออโหสิมันก็รู้สึกว่าธรรมะที่เขาผุดขึ้นมามันได้มาใช้เผยแพร่ให้กับทุกคนได้
อ่า
ทั่วโลกอะไรเงี้ย ในในในซีรีส์ต่อไปมันจะมีมันจะเปลี่ยนเป็นอุเบกขาเป็นขันติเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็รอติดตาม
อ๋อแล้วจะผลิตเสื้อออกมาไหม
อ่าคือ ก็ตอนหลังคงจะเลิกทำละครมามาขายเสื้ออ่า
มาผลิตขายเสื้อ
ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้วโอ้โหแล้วน้องๆเขารอติดตามเนี่ยละครฟื้นฟูละคร่ดีๆแบบนี้เนี่ย
ไม เราก็ยังต้องทำละครต่อไปแต่เสื้อเราก็จะมีหลายๆคำที่ที่มันเตือนใจแล้วก็เป็นคำง่ายๆอย่างทำไมต้องขันติคือแค่เรามีความอดทนเราก็จะอยู่บนความยากลำบากได้สบายอย่างนี้อ่าประมาณนั้น
ครับ ครับ อืมอืมครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ทางรายการของเรานะครับก็เลยจะขอถือโอกาสนี้มอบเสื้อที่ออกแบบโดยอาจารย์แก่นเองให้กับอาจารย์แก่นไปเลย
ขอบคุณมากขอบคุณทีมงาน
ครับ ขอบคุณครับผม
ขอบคุณทุกคน
ขอบคุณนะครับ
ที่มอบเสื้อของฉันให้ฉัน
อาจารย์อย่าประชดอาจารย์กันมากไป เขิน
อ่ะใส่แล้วผ้าดีนะ
ครับผมใส่สบายครับ
นี่ลายมือเราเราภูมิใจมากโอ้โหสี่เขียนตั้งหลายแผ่นกว่าจะได้คำตัวอักษรตัวนี้
อืม ครับโอเคถ้าอย่างนั้นวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์แก่นมากขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
โอเค ตามนั้น ขอบคุณมากสวัสดีครับสวัสดีครับ
ออด ลุกขึ้น ไปหาไม้เรียวมา
ทำไมล่ะพ่อ
ก็เอ็งโดดเรียนแล้วไม่ส่งงานครูวิชาเลขอะสิ
พ่อรู้ได้ยังไง พี่น้อยกับพี่สุบอกเหรอ
พ่อเคยห้ามไว้แล้วนะ ว่าถ้าเอ็งโดดเรียน หรือไม่ส่งงานครูเนี่ย พ่อจะตีเอ็งห้าที ไปหาไม้เรียวมา
จบหมดครบถ้วนกันแล้ว กับเรื่องการวางแผนที่ดูเหมือนเรื่องจะเยอะไปสักหน่อย แต่ถ้ามองเป็นเรื่องสนุก ปัญหาการวางแผนถือเป็นบททดสอบที่น่าสนใจเลยทีเดียว อย่างว่านะคะ การวางแผนก็คือ การพิจารณา การกำหนดแนวทางในการปฏิบัติงานให้สำเร็จลุล่วง รวมถึงการคาดการณ์หรือการคาดคะเนกับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นดังนั้นก่อนการถ่ายทำอาจจะต้องยอมลงทุนที่จะยุ่งอลหม่านกับข้อมูลและปัญหาต่างๆที่ถาโถมเข้ามากันไปก่อน แต่เมื่อพอถึงเวลาถ่ายทำก็จะทำให้ราบรื่น สดใสเป็นที่ชอบใจของทีมงาน ผู้ร่วมงาน รวมถึงดารานักแสดงด้วย เพราะเราได้เตรียมการกับปัญหาต่างๆไว้ล่วงหน้าแล้ว จริงๆแล้วอย่างที่ทางรายการเคยบอกไว้หลายๆครั้งค่ะว่าการทำงานทุกสาขาอาชีพมักมีปัญหาเสมอ อยู่ที่ว่าเราจะมีสติมากแค่ไหนในการแก้ปัญหาต่างๆที่หลั่งไหลเข้ามา ถ้าเราคุมปัญหาด้วยสติอยู่ รับรองค่ะ ไม่กี่นาที ปัญหานั้นก็จะหายไปโดยพริบตา ทีนี้น้องๆก็จะได้เป็นมืออาชีพที่เก่งกาจเลยนะคะ เอาใจช่วยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมก็ได้เห็นกันไปแล้วใช่ไหมครับว่าในการผลิตละครหนึ่งเรื่องเนี่ยไม่ใช่มีแค่ขั้นตอนในการคัดเลือกหานักแสดงหรือว่าขั้นตอนในการหาสถานที่ถ่ายทำเท่านั้นแต่เรายังมีขั้นตอนในการที่วางแผนงานก่อนการถ่ายทำอีกด้วยนะครับซึ่งในขั้นตอนนี้เนี่ยทีมงานทุกๆคนทุกๆฝ่ายทุกๆแผนกเนี่ยนะครับเขาจะมา ระดมความคิดกันนะครับ เพื่อการวางแผนการถ่ายทำแบบละเอียดเลยนะครับ เพื่อทำให้การทำงานของเราเนี่ยสะดวกรวดเร็วแล้วก็ทันใจมากยิ่งขึ้น และเพื่อความเข้าใจที่ตรงกันของทีมงานแต่ละฝ่ายด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับก็หมดเวลาของรายการกล้าดี Variety Variety ที่สนับสนุนคนทำดีเชิดชูคนมีศีลธรรมกันแล้วนะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับแล้วมาดูกันว่าเราจะพาไปทำความรู้จักกับเรื่องราวอะไรขั้นตอนไหนนะครับของการทำ production ทีวีครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ต้องต้องประคับประคองตัวเองด้วยสติแล้วก็ทำงานให้มีความสุขพี่มีความสุขกับงานนะทุกชิ้นแม้ว่าอย่างอย่างงานที่จะต้องคิดทบทวนแก้แล้วแก้อีกพี่ก็มีความสุขนะมันมีความสุขอ่ะมัน
อืม อืม ครับ
เราเรารู้สึกว่าเราเราอยากทำเพราะทุกครั้งที่เราจะหยิบเอกสารงานเรามาแก้เราก็ยังมีความสุข